วันนี้เราจะมาทำบะจ่างสูตรข้าวเหนียวนุ่มไม่เป็นเม็ด ข้าวเหนียวใช้หนึ่งกิโลกรัม ทำออกมาได้ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ลูก ห่อหรือไม่ห่อก็อร่อยไม่แพ้กัน มาดูวิธีทำแบบละเอียด ทำตามได้เลย
อร่อยยั่วๆ มาเตรียมเครื่องปรุงกันค่ะ
ข้าวเหนียวหนึ่งกิโล แช่น้ำหนึ่งคืน ถั่วลิสงต้มจนนิ่มครึ่งถ้วยตวง เห็ดหอมหกดอก แช่น้ำให้นิ่ม หั่นหนึ่งดอกให้ได้สี่ชิ้น กุนเชียงเราจะใช้หนึ่งเส้นหั่นเตรียมไว้ กระเทียมหนึ่งหัวใหญ่ๆ ทุบแล้วก็สับให้ละเอียด กุ้งแห้งครึ่งถ้วยตวง ล้างให้สะอาดแล้วก็เตรียมไว้ ไข่แดงเค็ม ยี่สิบสอง ลูก ไชโป๊สับหนึ่งถ้วยตวง ใช้ชนิดหวานนะคะ แปะก๊วยครึ่งถ้วยตวงหรือตามชอบ น้ำมันพืชครึ่งถ้วยตวง พริกไทยขาวป่นสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแบบไม่ขัดสีหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือหนึ่งช้อนชา ซอสหอยนางรมและซอสถั่วเหลืองอย่างละสองช้อนโต๊ะ หมูเราจะใช้สี่ขีดหรือตามชอบ หั่นให้ได้ยี่สิบสองชิ้น เทซอสหอยนางรม ซอสถั่วเหลืองที่เราเตรียมไว้ลงไป น้ำตาลทราย พริกไทย พริกไทยเราอย่าเพิ่งเทหมดนะคะ เทลงไปครึ่งเดียวก่อน คลุกให้ซอสซึมเข้าไปในเนื้อ โดยใช้ส้อมจิ้ม จิ้มให้น้ำซึมเข้าไป หมูที่เราหมักจะได้รสชาติอร่อยเข้มข้น เสร็จแล้วเราก็จะตั้งหมักทิ้งไว้ค่ะ เราจะไปเตรียมเครื่องปรุงกันต่อไป เนี่ยค่ะ สูตรโบราณแท้ๆเลย ใส่แค่นี้ไม่มีอะไรมากมาย ต่อมาเราก็จะทอดเห็ดหอม ทอดให้หอมสุกหอมเลย พอทอดได้ที่แล้วเราก็จะนำขึ้นมาคลุกกับซอสหอยนางรมและซอสถั่วเหลืองอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ คลุกให้ทั่วๆเลย พอเราคลุกทั่วแล้วเราก็จะตั้งพักไว้ ไปทอดกุนเชียงต่อเลยค่ะ ต่อมาเราก็จะทอดกุ้งแห้ง ทอดพอประมาณก็พอค่ะ ไม่ต้องให้เหลืองกรอบ ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เราจะนำกระเทียมลงเจียว เจียวพอเหลืองนิดๆเราก็จะเติมไชโป๊สับลงไปผัด ผัดให้เข้ากัน ไชโป๊เราจะใช้ชนิดหวาน หรือไม่ก็หวานนำเค็ม ใช้แบบเอามาหั่นเอง หั่นเป็นเต๋าเล็กๆๆๆๆแล้วก็มาสับให้ละเอียดก็ใช้ได้ พอผัดได้ที่แล้วเราก็จะนำเครื่องปรุงที่เราทอดเตรียมไว้ทั้งหมดเทลงไป เนี่ยค่ะ กุนเชียง กุ้งแห้ง เห็ดหอม หมูที่เราหมักใส่ลงไป เราจะผัดหมูให้สุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คลุกให้ทั่วๆเลย เติมเกลือลงไปขั้นตอนนี้ก็ได้ เกลือหนึ่งช้อนชา เทข้าวเหนียวลงไปผัด ข้าวเหนียวเราล้างแช่ เรียบร้อยแล้วเราก็จะล้างอีกสองครั้ง เวลาล้างน้ำสุดท้ายเราจะเทน้ำออกให้หมด แล้วก็เติมน้ำลงไปประมาณครึ่งถ้วยตวง เพราะว่าเวลาเรามาผัดจะได้ไม่ติดกระทะ ใส่ถั่วดินที่เราต้มจนนิ่มลงไป ผัดให้เข้ากัน ใช้ตะหลิวหรือทัพพีก็ได้สองอัน ซ้ายขวาเนี่ยค่ะ จับคลุกคลุกคลุกเลย จะได้ไม่ติดกระทะ คลุกให้เข้ากัน คลุกให้ทั่วๆเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เราจะนำไปห่อได้เลย หรือไม่ก็ไปนึ่งก็ได้ วันนี้เราจะยังไม่เอาไปห่อ เราจะมานึ่งให้สุกก่อน ค่อยนำไปห่อ เราจะได้ข้าวเหนียวที่รสชาตินิ่มอร่อย ไม่แข็งเป็นเม็ด สุกไวแล้วก็ชัวร์ ไม่ต้องมานั่งลุ้นว่าสุกหรือยัง เนี่ยค่ะ เทใส่หวดข้าวเหนียวเนี่ยแหละ นึ่งอย่างดีเลย นึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีก็นุ่มละ ถ้าใครไม่ห่อก็เอาแปะก๊วยและไข่แดง วางไว้บนข้างหน้าเนี่ยค่ะ แต่งไว้ข้างหน้าแล้วก็นึ่งต่ออีกสัก ห้า นาที สิบ นาทีก็นำไปทานได้เลย ส่วนเราจะนำไปห่อกัน คราวที่แล้วเราทำคลิปไปแล้วแบบไม่ห่อ คราวนี้เราจะทำแบบห่อ จะได้เอาไปเก็บไว้ในช่องฟิตเก็บไว้กินนานๆ ตักให้ส่วนผสมทั้งหมดอยู่ในห่อเดียวค่ะ ต้องให้มีทั้งข้าวเหนียว ถั่วดิน เห็ดหอม กุ้งแห้ง แปะก๊วย แล้วก็ไข่แดงเค็ม ใส่หมูลงไปด้วยหนึ่งชิ้น และก็อย่าลืมกุนเชียงหนึ่งชิ้น ที่เหลือใครชอบอะไรก็ใส่ลงไปได้เลยวิธีห่อนี้ไม่ยากอย่างที่คิด ถ้าเรารู้เทคนิคของมันเราก็จะห่อได้ ไม่จำเป็นต้องมีคนสอน เราแค่มองแล้วก็ทำตามได้เลย ต้องใช้ความชำนาญ ทำบ่อยๆก็เก่งเอง อันนี้เราก็แอบดูพี่สาวทำ แล้วก็ทำตามไปเรื่อยๆ กว่าจะได้ก็นานเหมือนกัน แต่เราไม่ท้อ ผิดแล้วเราก็ทำใหม่ ผิดแล้วก็ทำใหม่ เดี๋ยวก็เป็นใบไผ่แล้วก็ซื้อมา มีขายในตลาดสด เอามาแช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืน แล้วก็มาล้างน้ำให้สะอาด เอามาต้ม ต้มประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ไผ่รุ่นใหม่ๆนี้ไม่ค่อยมีขนเหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนนี่ต้องแช่น้ำหลายวัน ต้องต้มเป็นชั่วโมง สมัยนี้ต้มแป๊บเดียวก็เสร็จละ ตัดตรงด้านหัวออก เพราะว่ามันจะแข็งเวลาห่อห่อยาก ถ้าใครเจอใบไผ่แบบที่มีขนเยอะๆเนี่ยเราเอาหาผ้ามาเช็ดทำความสะอาดอีกสักหน่อยแล้วก็ล้างให้สะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะ น่าหัดทำนะคะ สูตรเนี้ยเอาไปทำได้เลย ทำขายก็ไม่อายใคร อร่อยมากนะคะ เอามาให้ดูใบไผ่ที่เราซื้อ เป็นแห้งๆแบบนี้ค่ะ เรามาแช่น้ำคืนนึง มันจะมีเชือกเนี่ยค่ะ เชือกเป็นต้นไผ่เล็กๆเนี่ย เขาจะมามัด เราสามารถเอาเนี้ยไปแช่น้ำแล้วก็ต้มด้วยกันได้เลย เพราะเราจะเอามามัดเป็นแทนเชือกได้เหมือนกัน ห้ามใช้เชือกฟางมามัดนะคะ อันตรายมาก สมัยก่อนเขาไม่รู้ก็เลยไม่เป็นไร แต่เรารู้แล้วก็ต้องเป็นไร เวลาแกะออกมาไม่ต้องเอาไปทิ้ง เราจะไปแช่น้ำด้วยกันเลย แล้วก็ไปต้มเหมือนกัน เสร็จแล้วเราจะมามัดได้แทนเชือกได้อย่างดีเลย ถ้าเป็นใบไผ่แผ่นเล็กๆ เราก็จะมาต่อให้เป็นแผ่นกว้างขึ้นนะคะ เราจะหั่นด้านมันขึ้นทั้งสองแผ่นเลย แล้วก็เอาแผ่นหนึ่งอะวางไว้บนๆ แล้วก็ห่อเข้ามา มันก็จะเหมือนเป็นแผ่นแผ่นเดียวใหญ่ๆ เรานึ่งสุกแบบนี้ทำให้ห่อง่ายขึ้น ไม่ต้องนำไปต้มนานๆ หลายๆชั่วโมงเหมือนสมัยก่อนละ เราแค่นำไปนึ่งแค่ครึ่งชั่วโมงก็ได้กินละนำไปนึ่งครึ่งชั่วโมงก็พร้อมทานได้แล้วค่ะ อย่าลืมลองไปทำกันนะคะ สูตรนี้อร่อยจริงไม่มั่วนิ่มค่ะ สวัสดีค่ะ